มาลูกมาเดินมานี่ ทำอะไรอ่ะลูก ตึงตึงตึง ไม่เอาลูกสกปรกมานี่ค่ะ มา มาดูดนตรี มาดูดนตรี น้องผ้าไหมจะมีพัฒนาการในการเดินเพิ่มขึ้นทุกวัน สมัยก่อนนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วยังเดินไม่ค่อยแข็งแบบนี้ ค่อยๆเดินมาลูกมา ก้าวลงมาค่ะ ก้าวลงมานะ โอเค ต้องระวังนะลูกนะ beware โอเค บายบายให้ใครล่ะลูก อ๋อ บายบายให้รถที่วิ่งผ่านใช่ไหมลูก มาลูกตามพ่อมาแล้ว มา มา เดินมาทางนี้ลูก มา โอเค เดี๋ยวมานั่งนะลูกนะ มาเดินแล้วค่อยนั่งนะลูกนะ ค่อยนั่งดีๆ นั่งดูรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเป็นประจำทุกๆวัน นั่งลงเลยลูก นั่งลงเลย โอเค เก่งมากลูก บ๊ายบาย ดูหน้าใกล้สิน้อง น้องผ้าไหม ดูหน้าใกล้สิคะ โอเค